ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดพื้นที่ยึดคืนศึกยกสองกลางทำลายเขมรระดมป่วนช่องอานม้าล่าสุดไทยไม่ได้รับบาดเจ็บกองกำลังสุรนารีเตรียมส่องตอบโต้จากกรณีที่วันนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook กองทัพบกทันกระแสได้มีการโพสต์ข้อความพื้นที่ช่องอานม้ามีการยิงยุยุจากฝ่ายกัมพูชาทั้งปืนกลและเครื่องยิงลูกระเบิดโดยไทยไม่ได้มีการตอบโต้ยืนยันยังไม่มีการปะทะขอให้ประชาชนเข้าใจและเชื่อมั่นในสถานการณ์นั้นต่อมาค่ะเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีกองทัพบกทันกระแสก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวว่า มันร้ายลึกกัมพูชาสร้างสถานการณ์การละครฟ้อง ไอ โอ ที ว่าเป็นผู้ถูกกระทำคณะ ไอ โอ ที กัมพูชาลงพื้นที่ช่องอานม้าบ่ายวันนี้ขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเผยว่าเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีกองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สองว่าตรวจพบทหารกัมพูชามีการใช้อาวุธปืนเล็กและเครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามาในพื้นที่บริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีโดยปัจจุบันกองกำลังสุรนารีได้เตรียมพร้อมและสั่งการให้ยิงตอบโต้ตามสถานการณ์โฆษกกองทัพบกมีการตั้งข้อสังเกตว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวฝ่ายกัมพูชาได้มีการนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราว ไอ โอ ที กัมพูชาลงพื้นที่ตรวจสอบบ่อยครั้งจึงคาดว่าการสร้างสถานการณ์ดังกล่าวเป็นการยั่วยุเพื่อให้ฝ่ายไทยยิงตอบโต้และเข้าโจมตีเพื่อใช้เป็นหลักฐานแจ้งต่อคณะผู้สังเกตการชั่วคราว ไอ โอ ที กัมพูชาว่าฝ่ายไทยได้มีการละเมิดต่อมาตรการการหยุดยิงทั้งนี้ยังไม่มีการรายงานการบาดเจ็บและเสียชีวิตของฝ่ายไทยหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมจะรายงานให้รับทราบต่อไปด้านวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เผยแพร่ข้อมูลของกองทัพบกว่าเช็คยอดพื้นที่รบรอบแรกทบเผยผลงานรบเขมรห้าวันตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถหกแปดหนึ่งทบยึดแผ่นดินมาเพิ่ม สองจุดแปดเก้า ตารางกิโลเมตรและสามารถป้องกันรักษาพื้นที่ได้ สิบสาม พื้นที่คงมีแค่ตัวปราสาทตาควายที่ทหารเขมรวางกำลังอยู่และพื้นที่วัดแก้วสิขาคีรีสวระที่ทหารเขมรมีการวางกำลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันมีการรายงานกองทัพบกระบุว่าจากการสู้รบกับกัมพูชาในห่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาภายใต้การบัญชาการเหตุการณ์ของพลเอกพนาแคล้วปอทุกข์ผบทบและพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองนั้นหนึ่ง เกิดการปะทะในพื้นที่กองกำลังสุรนารีตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน สิบสี่ พื้นที่ประกอบด้วยพื้นที่ช่องบกช่องอ่านม้าสำแตภูผีดนตรวนพื้นที่สัตตโสมพื้นที่ภูมะเขือพื้นที่พลานยาวพื้นที่ช่องจอมปราสาทตาควายช่องกลางปราสาทตาเมือนทมช่องสายตะกู โดยระบุว่ามีการปะทะในพื้นที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวระที่ทหารเขมรมีการวางกำลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน สอง กองทัพบกสามารถควบคุมพื้นที่ได้ คือช่องบก ช่องอานม้า สำแต่ภูผี ปราสาทดนตวน สตโสม ช่องตาเท่า ภูมะเขือ พลานยาว ช่องสงำ ช่องจอม ปราสาทตาเหมือนทม ช่องสายตะกู และพื้นที่รอบปราสาทตาควายสาม รวมสามารถยึดพื้นที่ได้เพิ่มจำนวน สาม พื้นที่ได้แก่ บริเวณช่องอานม้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตารางกิโลเมตร ภูมะเขือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ตารางกิโลเมตร และพลานยาว หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ตารางกิโลเมตร รวมจำนวน สองจุดแปดเก้า ตารางกิโลเมตร สี่ มีกำลังพลเสียชีวิต สิบห้า นาย บาดเจ็บ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นาย ประชาชนเสียชีวิต สิบเจ็ด คน บาดเจ็บ สามสิบแปด คน และ ห้า มีการจัดตั้งศูนย์อพยพจำนวน เจ็ด จังหวัด รวม สามร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์ และมีประชาชนได้รับผลกระทบทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คน
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม